เขาทำอะไรกันนั่น
ระยะกันโตอ๋อวันนี้ถามมาดูทีมงานเขาแบบ
ดีเจสบะบอก
ครับดีเจสบะครับ
เจ้าของนันทวันนะ
ต้องครับผม
โอ้โหย
มาดูบางเฮงบางหยองชีวะเขาทำอะไรไม่รู้ข้างในครับผมก็แอบตามกันนะครับเห็นไหมผมแง้มประตูดูแล้ว ไอ้เอาติวเตอร์ครับติวเตอร์โอ้ยมันกันไหมครับโอ้ย
ข้างหน้าใครมีผัวชูมือไว้เลย สองสามสี่นมโตจะเป็นฟอง น้องน้องน้องเอ้ยรักฉัน น้องเอาไว้ มีคนมาเยี่ยมถึงในห้องกันเลย
สงสัยเราจะโดนอัด
ทุกคนรอหมด ไปน้อยหน่อยต้องขออภัย
วันนี้ทีมงานโดนอัดครับ
ทีมงานโดนอัดเหรอ
ทีมงานบอลบัตรดีกรี
มีเพลงนี้ด้วยนะ
แค่โสดครับพี่น้องครับ
มาใครโสดเข้ามา
เอาเข้าไปเข้าไป
ถอยไป
ถอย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 ยองยองโสดอ่ะสองโสดอยู่คนเดียว
เฮ้ยชูไว้ เอาพร้อมหรือยัง เฮ้ยโว้ย
โมตีถอยโมตีถอยเบาบานบานโมตีถอย
บอกว่าบัตรดีกรี
โอ้กระโม มาเตรียมพร้อมเลย
เซซับเซซับ
มุยปีไปมุย
ใช่อ๋อมันเป็นจังหวะนะ
ให้มันแรง ให้มันแรง
เอาเพลงโชว์สเต็ปหน่อย ดูตัวว่าจะโดนอัดแต่งตัวรออีก
ก็รอเนาะ
รอ
ทำไมจะได้เสื้อยีนมีเสื้อยีนใส่มันแก
อยากมีคนซื้อให้บ้าง
มาโดนเลย โสดมาอีกครั้ง
โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้เรามาเต้นกันในห้องอัดครับผม
ห้องอัดของดีเจสบะนะ
ดีเจสบะ
สุดยอดเสียงแกเนาะเสียงแกสุดยอดมากเลย
เข้ามาโดนดีเจอัดกันทุกคนครับผม
อยากให้พื้นที่มัน
ครับห้องอัดครับของดีเจสบะครับผมเจ้าของค่ายนัทวัน
แต่ต้องตีมันหนัก หนักหนักกว่านี้หน่อยให้เอากองไฟฟ้า ให้เร็วไปนิดหนึ่งจังหวะนี้ มันดีจังหวะมันใช้ได้มันรำมันไม่ใช่รำแบบนี้
อ๋อ
โม โม
โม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 
เอาเชิญ เริ่มรอใจไหม
ครับ บุกเข้ามาถึงห้องแล้วครับ บุกเข้ามาถึงห้องดีเจสบาครับ บุกห้องเลยใช่ไหมเนี่ยบุกห้องเลยเนาะ
บุกขึ้นรางเลยครับ
ก็คิดว่าขนาดว่าอันนี้มันลำโพงเราเล็กนิดเดียว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ตัวนี้ตัวที่แข็ง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บภาพข้างนอกนิดนึงครับ
ครับผม
ก็เรามีโอกาสเนาะได้เข้ามาให้ดีเจ
ครับผม
ซาบะนะครับดีเจชื่อดังแห่งนันทวันเมืองสุรินทร์นะครับผม
ครับผม
ก็ได้มาอัดพวกเราเป็นเรียบร้อย
เจออัดเลยใช่ไหม
พวกเราเจออัดเรียบร้อยครับแล้ว
เขตอีสานใต้สุรินทร์เรา
ในห้องอัดเล็กๆ ตัว
ไปถ่าย
วันนี้ไม่ได้เป็นพระ วันนี้เป็นมือกล้องแทน ถ้าเข้าฉากเป็นพระไป พระองค์นี้ไม่เยอะหรอกเมีย8 คน โอ้เช่ โอ้ย เอายังเนียงมือพองนะ
เรียงหน้าเรียงหน้า
มือสไลด์มองนะ เนียงจังบานไว้ปรับบองอิงออย เช่ ในเพลงนี้ให้ฟังไม่น่าดังแต่ทำไม เหมือนเพลงที่ ไอ้ใส่ มันจะเป็นเพลง